สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายๆ คนน่าจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ เวลาที่เราได้เห็นข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงพระสงฆ์หรือว่าต่างๆ ที่มันอาจจะบั่นทอนความรู้สึก แล้วก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในใจจนความศรัทธาของเราอาจจะสั่นคลอนไปบ้าง วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันครับว่า จริง ๆ แล้วแก่นแท้ของการทำบุญคืออะไร เราจะมาหาคำตอบจากหลักคำสอนโดยตรง เพื่อสร้างความเข้าใจที่มั่นคงไปพร้อม ๆ กันครับ พอเห็นข่าวเหล่านั้นแล้วคำถามใหญ่ที่ตามมาในใจของหลายๆ คนก็คือ แล้วแบบเนี้ยเรายังควรจะทำบุญต่อไปอยู่ไหมหรือว่าเราควรจะหยุดดีคำถามนี้สำคัญมากเลยครับ แล้วเราจะมาหาคำตอบให้ชัดเจนไปด้วยกันในวันนี้ครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดเลย คือคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะครับ มีพุทธวจนะบทหนึ่งที่ท่านตรัสไว้ชัดเจนมากครับว่า เจตนาหังพิกเวกัมมังวัฏามิ ถ้าแปลให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ พระองค์ท่านบอกว่าเจตนาหรือความตั้งใจของเรานี่แหละ คือตัวกรรมเลย นี่คือหัวใจหลักที่จะไขทุกข้อสงสัยของเราได้เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราเรียกว่าบุญเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นจากเจตนาที่ดีงามและบริสุทธิ์เป็นที่ตั้งเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะให้เงินเยอะแค่ไหน หรือว่าคนที่เรารับเนี่ยเขาจะดังมาจากไหน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วก็วัดผลกันที่ใจของคนให้ นี่แหละครับคือจุดสำคัญ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่ามีคนหนึ่งบริจาคเงินเป็นหมื่นเลยนะ แต่ในใจลึกๆก็คือหวังผลตอบแทน อยากได้นั่นได้นี่กลับมา กับอีกคนนึงครับ มีเงินติดตัวแค่ ยี่สิบ บาท แต่ให้ไปด้วยใจที่มันเต็มไปด้วยความศรัทธาความเมตตาจริง ๆ ถ้ามองในทางธรรมแล้วเนี่ย การให้ด้วยเงิน ยี่สิบ บาทครั้งหลังนี่แหละครับ ที่อาจจะสร้างผลบุญที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาศาลเลยก็ได้ และที่มันดีไปกว่านั้นอีกนะครับก็คือว่า พอเรายึดเรื่องเจตนาเป็นหลักแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าการทำบุญมันมีอีกหลายวิธีมากๆเลย ไม่ใช่แค่การให้เงินหรือให้ของเท่านั้น ซึ่งเป็นหนทางที่ใครๆก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ในทางธรรมะเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ สาม หรือหนทางสร้างบุญ สาม ทางหลักๆนะครับ อย่างแรกคือทานามัย อันนี้เราคุ้นกันดีก็คือการให้นั่นเอง แต่ยังมีอีก สอง ทางที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือศีลมัย บุญที่เกิดจากการรักษาศีลไม่ไปเบียดเบียนใคร และสุดท้ายคือ ภาวนามัยครับ บุญจากการฝึกฝนจิตใจเราเอง เช่นการนั่งสมาธิหรือการแผ่เมตตา จะเห็นว่า สอง ข้อหลังเนี่ยเป็นบุญใหญ่ที่เราสร้างได้ด้วยตัวเองล้วนๆเลย ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกไม่ต้องใช้เงินเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ยืนยันพลังของการฝึกจิตใจได้ดีมากๆเลยครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า แค่เราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวสั้นๆ เท่านั้น เพื่อเจริญเมตตาจิต คิดดีต่อคนอื่น แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่มีคุณค่ามากแล้ว เห็นไหมครับว่าการสร้างบุญเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเจตนาของเราคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คราวนี้เรามาดูกันต่อในอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาประกอบในการทำบุญครับ นั่นก็คือเวลาที่เราจะให้เราก็ควรจะพิจารณาเลือกผู้รับที่เหมาะสมด้วย ในทางธรรมะจะมีคำเปรียบเทียบที่สวยงามมากคำหนึ่งนะครับ คือคำว่าเนื้อนาบุญ คำนี้เปรียบผู้รับเหมือนกับผืนนาครับ คนที่ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรม ก็เหมือนกับเป็นผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ที่พร้อมจะทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่เราหว่านลงไปเนี่ยมันเจริญงอกงามขึ้นมา พอเปรียบเทียบกับการทำนาแบบนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ การให้ของเราถ้าไปให้กับคนที่ไม่ค่อยมีศีลไม่ปฏิบัติ มันก็เหมือนเราเอาเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดของเราไปหว่านลงในดินที่มันแห้งแล้งเสื่อมโทรม แต่ในทางกลับกันถ้าเราให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็เหมือนเราได้หว่านเมล็ดลงในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ผลของบุญมันก็จะงอกงามไพบูลย์เพราะฉะนั้นการใช้ปัญญาเลือกเนื้อนาบุญก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ มาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรจะวางใจและวางศรัทธาของเราไว้ที่ไหน เพราะประเด็นสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เป็นอมตะและไม่เคยเปลี่ยนแปลงต่างหาก พุทธวจนะบทนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับ ท่านกำลังสอนเราว่า การได้เห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การเห็นด้วยตาเนื้อ แต่คือการได้เห็นและเข้าใจในพระธรรมหรือคำสอนของพระองค์ต่างหาก เพราะพระธรรมนี่แหละครับ คือตัวแทนของพระพุทธองค์ที่จะคงอยู่ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ว่าศรัทธาที่มั่นคงและแท้จริงของเรา ควรจะตั้งอยู่บนพระธรรมคำสอนที่เป็นอากาลิโก คือเป็นจริงเสมอไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ใช่การไปยึดติดกับตัวบุคคล ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับที่อาจจะมีผิดพลาดกันได้ พอเรายึดหลักธรรมเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีหลักใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดข่าวหรือเหตุการณ์อะไรขึ้น เราก็จะไม่สั่นคลอนไปง่าย ๆ ครับ และสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ อย่าให้ความผิดพลาดของคนแค่ไม่กี่คน มาทำลายเจตนาที่ดีงาม หรือมาดับไฟแห่งบุญในหัวใจของเราลงได้นะครับ เพราะบุญที่เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยเจตนาที่ดีนั้น มันคือสมบัติล้ำค่าที่เป็นของเราโดยสมบูรณ์ และจะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตามครับ